สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปแรกนะครับในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ ผมจะตั้งชื่อคลิปว่า เกริ่นนำแล้วกันนะครับ เกริ่นนำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะ ซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับ แรม สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะ ก็ตรงกับวันพระนะครับ ตรงกับวันพระด้วย นะ ก็หวยวันศุกร์ล่าสุดก็คือนี่ครับ ปีนี้ปีหกสามเนาะ ล่าสุดก็คือวันที่ สิบเจ็ด มกราคมหกสามนะงวดแรกของปีเลย แล้วก็เป็นหวยวันพระเหมือนกันด้วยนะครับ เนาะ ก็เนื้อหาที่จะคุยในงวดนี้ เพราะฉะนั้นก็จะคุยเรื่องหวยวันศุกร์หวยวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับหวยวันพระแล้วก็สูตรอื่นๆนะครับ หวยเดือน ตุลาคมนะครับก็จะหาเรื่องมาคุยประมาณนี้ แต่ในคลิปนี้นะครับผมก็จะ พามาดูผลงาน หวยวันศุกร์ล่าสุดของปีนี้นะครับก็คือวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปีหกสามนั่นเอง นี่คือผล สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมหกสามนะครับอันนี้มันเกี่ยวข้องกันเพราะว่า มันตรงกับวันศุกร์นะครับก็เลยนำมาพูดมาคุย นะ ข้อมูลที่ผมจะพูดหรือเอ่อ แบ่งปันในคลิปนี้นะครับเป็นข้อมูล ตัวเลขที่ได้มาจากการ วิเคราะห์นะครับ ย้อนหลังเท่านั้นผลหวยผลสลากกินแบ่งร้อนย้อนหลังเท่านั้นนะครับซึ่งบางข้อมูลก็เป็นข้อมูลจริงนะครับหลายๆข้อมูลเป็นข้อมูลจริงเพราะฉะนั้น ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการนำข้อมูล ย้อนหลังมาพูดมาคุยมาวิเคราะห์มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการ เรียนรู้ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะครับ ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกันด้วยนะครับผม กิตติคนคำนวณเปิดรับทุกการสนับสนุนนะครับท่านใดต้องการสนับสนุนการหาข้อมูลก็สามารถ ติดต่อ สนับสนุนได้นะครับกล่องบรรยายใต้คลิปผมทิ้งช่องทางติดต่อไปตรงนั้น เอ่อมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มที่ข้อมูลหวยวันศุกร์เนาะอันนี้เป็นจุดสังเกตเป็นข้อมูลเป็นผลงาน ย้อนหลังสำหรับหวยวันศุกร์เนาะ ผลวันที่หนึ่ง มกราคมหกสามนะครับเอาไม่ใช่สิสิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับต้องขอโทษด้วยในก่อนหน้านี้ สี่เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ นี่คือสามตัวบนครับเจ็ด เจ็ด สี่ ส่วนสองตัวล่างหก แปด ซึ่ง เราก็จะมีข้อสงสัยกันอยู่เนาะหวยวันพระนี่มันจะเบิ้ลมันจะตองมันจะหามไหม นะครับมีคำถามมาในทุกๆงวด เอ่อเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะนำข้อมูลหวยวันพระมากางให้ดูนะครับนะ จริงๆแล้วข้อมูลหวยวันพระเนี่ยก็ก็ไม่ได้เบิ้ลไม่ตองไม่หาม เยอะขนาด ขนาดที่ว่าต้องเอามาเป็น ปัจจัยหลักในการเสี่ยงโชคนะครับในการซื้อลอตเตอรี่เนาะแต่นี่ก็ เอ่อเบิ้ลหน้าสามตัวเนาะ เบิ้ลหน้าเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งเนาะเจ็ด เจ็ด สี่เนาะนี่เจ็ด เจ็ดนะครับ ผลงานหวยวันศุกร์ผมล่าสุดก็คือวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับ วิ่งเจ็ดเข้าอยู่เนาะ นะครับแล้วก็เข้าเจ็ด สี่ด้วยเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ตัวเน้นนะครับ เน้นเจ็ด เจ็ดกับเจ็ด ห้า นะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสาม ห้าเจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดส่วนสี่ เจ็ดเป็นตัวรอง นะก็น่าเสียดายอยู่ แต่ก็เข้าอยู่นะงวดนี้ถือว่าเข้าอยู่แต่เลขล่างไม่มีเลยเลขคาดการณ์ไม่มีเลขหกกับเลขแปด นะครับ ผมเอ่อ นี่ไงข้อมูลหวยวันพระผมทำล่าสุด หวยวันพระเนาะ อันนี้อาจจะไม่ใช่ล่าสุดเนาะเพราะวันที่เพราะวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็วันพระเช่นกัน โอ้เลขเจ็ดเยอะเลย เจ็ด เจ็ด เจ็ดอันหลักหน่วยบนนะครับ เลขเจ็ดเพียบเลย นะแต่ว่างวดล่าสุดก็คือวันที่สิบเจ็ดมกราเป็นเลขสี่เนาะเจ็ด เจ็ด สี่นะครับเนาะ โหอันนี้หก แปด อันนี้แปด หกนะครับ หนึ่ง กรกฎาคมหกสองเนาะ อันนี้ผมไล่จาก ใหม่สุดไปเก่าสุด ก็มีเลขเบิ้ลนะสามสามเนี่ยวันที่หนึ่งตุลาห้าเก้านะครับ นอกนั้นก็ก็ไม่มีเบิ้ลมีตองมีหามเนาะ แต่ก็มีล่าสุดนี่แหละ สิบเจ็ดมกราคมนะครับ เจ็ด เจ็ด สี่เนาะเป็นเลขเบิ้ล หลักสิบกับหลักร้อยนะครับ ส่วนในตารางเลขกำลังวันเนาะเออตารางเลขกำลังวันก็เข้าอยู่นะ มีเจ็ดมีสี่อยู่นะครับ ตรงกับข้างแรมเช่นกันนะครับ เนี่ยแรมเช่นกันเนาะกับวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับแรมสิบสี่ค่ำ อันนี้แรมแปดค่ำนะครับ มันก็มีแปดมีหกแต่ผมตัดเลขแปดออกไปในในวันที่ ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ งวดแรกของปีนี้เลย เออ นี่คือตารางเลขกำลังวันประจำวันศุกร์นะครับ เข้านะเนี่ยนะครับเข้าทั้งหก แปดแล้วก็เจ็ด สี่ด้วยเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ มีเลขแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกตัวเองนะครับเพราะสี่มัน มันซ้ำกัน เพราะสี่มันซ้ำกันเพราะฉะนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวเช่นกันโอ้โห แต่ผม ถ้าจำไม่ผิดผมเอาเอ่อตารางรวม เป็นตารางในการนำเสนอแนวทางนะครับเนี่ยเพราะมีเลขศูนย์ด้วยเนาะ ดันไปตัดเลขแปดออก โอเค ก็พอจะมีแนวทางในการนำเสนอในคลิป ถัดไปนะครับคือตารางเลขกำลังวัน ก็พอจะเป็นแนวทางได้ได้ด้วยเนาะ น่าเสียดายมากเลย ถ้าเอาตารางนี้ตารางเดียวเลยเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคม อืมผม ส่วน ผล สถิติวันที่สิบหกตุลาคม นะครับ เดี๋ยวผม หาข้อมูลดู เอ่อย้อนกลับไปเมื่องวดที่ผ่านมาเนาะ เนี่ยนะโหน่าเสียดายมากนะครับ ห้าเก้าเนาะวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกสาม ห้าเก้า วันที่หนึ่งตุลาคม ปีหกสอง นะครับโอ้โหอันนี้ผมเอามาให้ดูเผื่อเป็นแนวทางในปีถัดไปนะครับหนึ่งตุลาคมนะครับเนี่ย ตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง จนถึงงวดที่ผ่านมาเนาะปีหกสามนี่แหละ นะครับ เลขเก้าเรียงกันสามปีเลยนะครับเนี่ยหลักหน่วย ส่วนหลักร้อยอหลักสิบล่างนะครับ โอ้ห้าสองปีแถมยังเป็น ห้าเก้าด้วย ข้อมูลนี้จดไว้นะครับนะจดไว้ เอาไว้เป็นแนวทางในการ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในปีถัดไปแล้วกันสำหรับวันที่หนึ่งตุลาคมเดี๋ยวผม จะหาข้อมูลวันที่สิบหกตุลาคมปีที่แล้ว ว่าผมนำเสนออะไรไปบ้างนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางในงวดที่จะถึงนี้นะครับ อ่าเจอแล้ว เอ่อวันที่สิบหกตุลาคมปีที่หกสองตรงกับวันพุธนะครับนะ อันนี้เราก็จะข้ามไปแล้วกัน สิบหก ตุลาคมปีหกสอง นี่คือเลขคาดการณ์ สิบหก ตุลาคมปีหกสองนะครับ สองเก้าห้าสี่แปด เดี๋ยวผมยังไม่มีข้อมูล ผลรางวัล เดี๋ยวหาผลรางวัลก่อน น่าจะมีอยู่ในเล่มนี้แหละ นะครับ นี่ก็คือ ตัวเลขคาดการณ์
ใหญ่มากมันคืออะไรอ่ะ
วันที่ สิบหก ตุลาคมปีหกสอง นะครับ
เบิดเลยสิพัน
สอง เก้า ห้า สี่ แปด เจ็ด มาดูผล วันที่ สิบหก ตุลาคมวะ ห้าหกสี่ โอ้โห สิบหก ตุลาคมนะครับ ห้าหกสี่ มีห้ากับมีสี่แต่ไม่มีหก โอ้โห น่าเสียดายมาก แต่นี่ปีหกสองนะครับ ผม ดูฝีมือตัวเอง ดูผลงานตัวเองเมื่อปีที่แล้ว เปรียบเทียบกันเพื่อจะนำไปเป็นแนวทางในงวดนี้นะครับนะ ที่จะถึงนี้ ส่วนข้างล่างนะครับ หนึ่งห้า ก็มีห้าแต่ไม่มีหนึ่งเนาะ มีเลขติดเด่น โอ้โห ต้อง มีเลขติดเด่น สองตัวครับ ห้ากับสี่เนาะ แต่ห้าบนห้าล่างเลย น่าเสียดาย น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ปีที่แล้วนะครับ อันนี้พูดถึงปีที่แล้ว แสดงว่าผลงานปีที่แล้วนี่ไม่เข้านะครับ วันที่ สิบหก ตุลาคมนะ เออ นี่เลขหกเป็นเลขดับ แต่ก็เข้าซะงั้นนะครับ ก็มาดูกันว่างวดนี้จะเป็นยังไง อันนี้คือคัมภีร์ คัมภีร์ของผมเองนะครับ ส่วน ตารางเลขกำลังวันนะครับ ตารางเลขกำลังวันข้อมูลที่ผมจะพูด ในคลิปถัดไปนะครับ อ่ะ บอกเลยผมจะเอา เลขหกตัวนี่แหละนะครับ แปด หก สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด นะครับ แปด สี่ หก หนึ่ง เจ็ด สาม แล้วกันนะ ผมจะเรียงตามแนวตั้งแล้วกันนะครับ แปด สี่ หก หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับ ตามนี้เลยก็ จะได้ไม่ต้องตัดตัวไหนออกมีเลขแค่หกตัว แต่เลขสี่มันเบิ้ลสองตำแหน่งเนาะ เพราะฉะนั้น นี่คือตัวเลขจากตารางเลขกำลังวันที่ผมจะใช้ในคลิปถัดไปหากท่านใด สามารถนำไปวิน ต่อยอดได้ก่อนนะครับนะ ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับณตอนนี้ได้เลยไม่ต้องรอผมก็ได้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกไว้ผมมาเกริ่นนำในงวดวันที่ สิบหก ที่ถึงเฉยๆนะครับ ข้อมูลก็จะยังไม่มีอะไรมากมาย แค่นำเอาข้อมูลเก่าๆจากปีที่แล้วนะครับ มาพูดมาคุย เพื่อจะเป็นประโยชน์ เพื่อหาแนวทางนะครับ เพื่อหาแนวทางในการ นำเสนอข้อมูลในงวดนี้นะ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ ข้อมูลที่จะนำมาใช้วิเคราะห์ในงวดนี้ก็จะเป็น ข้อมูลหวยวันศุกร์ข้อมูลหวยวันพระนะครับ วันพระ ข้อมูลหวยที่ออกในวันที่ สิบหก ตุลานะครับ ก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้น หากท่านใด ขี้เกียจรอกิตติคนคำนวณนะครับ ก็สามารถ แต่แต่เชื่อมั่นในแนวทางหรือวิธีการของผมเนาะก็สามารถเอาหัวข้อที่ผมเกริ่นนำนี่แหละ ไปหาข้อมูลสืบค้น แล้วก็ทำเป็นสูตรของตัวเองก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน เนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะ เป็นแนวทางได้เนาะหวังว่าจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจได้นะเพราะว่าหลายๆท่านก็ ผมรู้เลยนะผมรู้นะครับหลายๆท่านก็เป็นนักคำนวณเหมือนกันนะครับ เข้ามาเพื่อหาข้อมูลไว้ใช้งานเช่นกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ